แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับที่จุดกางเต็นท์พะเนินทุ่งนะฮะ ก็ตอนนี้เรามากินอาหารเช้ากันก็อาศัยอาหารของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี่แหละครับที่เขาทำด้านบนนะครับเป็นร้านสวัสดิการ นี่ก็จะเป็นมุมกาแฟนะครับ สำหรับตอนเช้า แล้วก็ถ้าใครไม่อยากทำอาหารกินเองนะครับก็มาซื้อเอาได้นะครับข้างบนมีเจ้าหน้าที่ที่เขา ทำอาหารแล้วก็จำหน่ายอยู่ด้านบนด้วยนะครับมีทั้งโจ๊กมีทั้งอาหารพวกข้าวราดแกงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแซนด์วิชก็มีนะฮะ ก็ มาใช้บริการกันได้นะครับ ก็ถือว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นมาทำอาหารกินเองนะครับก็มาอาศัยซื้อเอาด้านบนได้มาม่าครับอะไรมีหมดนะครับที่นี่ สำหรับ จุดนี้นะก็จะเป็นข้าวราดแกงนะครับ เลือกได้ ตอนเช้า เจ้าหน้าที่เขาจะทำมาครับอย่างนี้ครับ ก็ถ้าคนเยอะก็อาจจะทำหลายอย่างหน่อยนะฮะ ก็พอได้อาหารแล้วนะครับก็เดินมาที่บริเวณนี้เลยนะครับตรงนี้เขาจะมีเก้าอี้มีที่นั่งอะไรเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับท่องเที่ยว นั่งกินอาหารตอนเช้านะครับ อันนี้ครับแล้วก็จะเป็นจุดที่ มีวิวด้วยนะครับนิดนึงนะครับอยู่ด้านขวามือของเรานะครับ ก็อยู่ตรงหน้าที่ทำการนี่แหละครับ อันนี้เป็นจุดกางเต็นท์บนเขาพะเนินทุ่งนะครับ